ทางตำบลไทรย้อยนะครับโดยเทศบาลแล้วก็ท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องขององค์กรภาคประชาชนในการขับเคลื่อนงานแต่ละเรื่องนะครับเช่นเรื่องผู้สูงอายุนะครับก็จะมีองค์กรพัฒนาผู้สูงอายุนะครับซึ่งองค์กรเนี้ยเราได้จัดตั้งขึ้นนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นเพียงแค่ชมรมนะครับแล้วต่อมาเราจดทะเบียนเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์กับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกองค์กรพัฒนาผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมมีการนัดพูดคุยกันนะครับแล้วเราก็มารวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าผู้สูงอายุเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าปัญหาหรือว่าสถานการณ์อะไรบ้างในการทำงานพื้นที่เนี่ย ซึ่งมีส่วนสำคัญเลยคือภาคประชาชนครับเพราะฉะนั้น คนที่รู้ปัญหา สำหรับตัวเขามากที่สุดก็คือตัวเขานะครับเช่นเราอยากรู้ปัญหาเรื่องของผู้สูงอายุเราก็ให้ผู้สูงอายุนี่แหละที่เขามีร่างกายแข็งแรงหน่อยมาเป็นคณะกรรมการมีแกนนำแล้วเขาก็จะไปหาเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งมาช่วยกันทำงานแล้วก็สะท้อนสภาพปัญหาเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่เนี่ยเราก็จะรับรู้ปัญหาในก็เรียกว่าเชิงลึกมากขึ้น เราก็มาวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็เป็นที่มาของงานและกิจกรรมที่ไปทำมันจะเกิดนวัตกรรมในพื้นที่ซึ่งนวัตกรรมส่วนนี้มันอาจจะเป็นนวัตกรรมเชิงกระบวนการซึ่งมันจะนำไปสู่ในเรื่องของผลสำเร็จในการทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ตรงจุด
โครงการตลาดนัดสุขภาพนะคะ ซึ่งในโครงการตลาดนัดสุขภาพเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการดำเนินงานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ คัดกรองสุขภาพนะคะ ทุกอย่างนะคะ รวมอยู่ในนั้นเลยนะคะ จนเรียกว่าตลาดนัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดกรองเบาหวานความดันจนรวมไปถึงประเด็นที่เราคุยกันก็คือเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ เรามีการเชื่อมโยง ของทุกหน่วยงานในพื้นที่นะคะ โดยใช้องค์กรผู้สูงอายุเป็นองค์กรหลักในการดำเนินงานขับเคลื่อนนะคะ ที่พาใจกลับบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนบทบาทของรพสต.ก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนค่ะ สนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ในการดูแลนะคะ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ สุขภาพจิตนะคะ หรือว่ารวมไปจนถึงการปรับตัวในการใช้ชีวิต หรือว่าการเตรียมความพร้อมที่จะเป็นผู้สูงอายุในวันข้างหน้านะคะ ว่าจะต้องมีการปรับตัวหรือต้องมีการดูแล หรือต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะคะ เราได้รับผลตอบรับที่ดีค่ะ อย่างเช่นในส่วนของมหาลัยไทรย้อยที่เรา บูรณาการยกระดับจากโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมานะคะ เป็นมหาลัยไทรย้อยเนี่ยเราก็ถือว่ารุ่นแรกที่เราได้ทำไปก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะได้รับการดูแลอย่างครอบคลุม แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ จนเราสามารถที่จะต่อยอดเป็นนวัตกรรมในส่วนของการดูแลนะคะ ทุกคนจะสามารถเข้าถึงบริการ และทุกคนก็จะสามารถได้รับการดูแลเรื่องของด้านของสวัสดิการ ในส่วนของผู้สูงอายุได้อย่างครอบคลุมอยู่แล้วค่ะ
คือด้วยการที่เราเป็นอาสาสมัครอสมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รู้ผลว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มของพื้นที่อะค่ะก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะทำงานในพื้นที่ของรพ.สต.ไทรย้อยค่ะคือดึงให้ผู้สูงอายุอะค่ะที่ไม่ได้ออกไปประกอบอาชีพคืออยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะให้มาร่วมกิจกรรมกับเราเราให้ทางกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะออกแบบในรูปของกิจกรรมโดยที่ยังทรงสอดคล้องกับทางของรพ.สต.นะคะก็คือโดยยึดความสุข5มิติอะค่ะ นะคะก็คือมีสุขสบายสุขสนุกสุขสง่าสุขสว่างแล้วก็สุขสงบโดยใช้มิติตัวนี้ค่ะเป็นตัวทำกิจกรรม ให้กับทางกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเขาเริ่มที่จะใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะจากที่ได้ลงพื้นที่ของหมู่6เนี้ยค่ะกลายเป็นว่าเราได้เจอกลุ่มของไทยทรงดำอะค่ะที่ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ตรงนั้นเราเลยดึงตัวนี้ค่ะขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เป็นชาติพันธุ์ของเขาทำให้เกิดความภาคภูมิใจของในกลุ่มผู้สูงอายุว่ายังมีกลุ่มคนที่ยังสนใจของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะทำให้ผู้สูงอายุเขามีความรู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ทำร่วมกันกับทางเรานะคะคือบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นส่วนที่ดีมากๆเลยนะคะตัวโครงการที่รวมตัวของกลุ่มผู้สูงอายุเนี้ยค่ะจนก่อมาเป็นมหาลัยไทรย้อยก็เลยมีความรู้สึกว่ามั่นใจค่ะว่าเราไม่โดดเดี่ยวเนาะเรายังมีในหน่วยงานของทางเทศบาลเนี้ยค่ะมาสนับสนุนตรงนี้ทำให้การออกแบบในรูปแบบของกิจกรรมอะค่ะมันเริ่มต่อเนื่องอะค่ะซึ่งเป็นโครงการที่คิดว่าดีมากๆอะค่ะ
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดที่ได้มา ร่วม เป็น หน่วยงานหนึ่งที่เสริมหนุนให้ ในการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในตำบลไทรย้อยและในด้านการดูแลสุขภาพนะครับ เราก็ได้ทางรพ.สต.ทั้งสองหน่วยงานได้รับความแนะนำ นะครับจากมหาวิทยาลัยไทรย้อยนะครับได้เข้ารับการอบรมในการดูแล ชุมชนของตัวเองในด้านเกี่ยวกับผู้สูงอายุใครมีภูมิปัญญาทางด้านสมุนไพร ทางเทศบาลก็ให้การสนับสนุนโดยสปสช.นะครับเราก็ได้รับงบประมาณมา ทำกิจกรรมตรงนี้นะครับให้อย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับทางผมเองนะครับซึ่งเป็นประธานองค์กรผู้สูงอายุของตำบลไทรย้อยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางสปสช.ที่ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งตลอดมา
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์ภูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุน ฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่า3กองทุนนี้ของกปท.เนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปท.นะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ